ไทยโดยโครงการพัฒนาชุมชนประกาศผลแชมป์ดีไซเนอร์พ้าไทยยางดีไซเนอร์2025สุดยิ่งใหญ่ดีไซเนอร์กรุงเทพไฟแรงคว้าแชมป์ด้วยไอเดียชุดว่ายน้ำผ้าไทยตอกย้ำความสำเร็จเวทีเฟ้นหานักออกแบบรุ่นใหม่พลังสำคัญในการต่อย,ยอดและยกระดับมรดกสิ่งทอไทยสู่แฟชั่นโลกที่ยั่งยืนเผยโฉมสุดยอดนักออกแบบคึืนลูกใหม่แห่งปีแล้วในรับชิงชนะเลิศระดับประเทศกับเวทียังดีไซเนอร์2025การประกวดนักออกแบบผ้าไทยแสให้สนุกรุ่นใหม่โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเพื่อสืบสานแนวพระดมริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวารีนานรีรัตนราชกัญญาผลิกโฉมมรดกสิ่งทอของชาติให้กลายเป็นแฟชั่นไอเทมสุดชิคที่สวมใส่ได้จริงในชีวิตประจําวันสอดรับกับยุคสมัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยงานประกาศผลรอบสุดท้ายได้จัดขึ้นอย่างตะการตาสะท้อนความสาเร็จอย่างแท้จริงณนะสุราลายหอชั้น7ไอคอนสยาม านคนไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการประกวดยังดีไซเนอร์ในปีนี้นะคะโครงการพรไฒนาสนุกค,ค่ะก็หลังจากที่เราคัดเลือกกันมาจากผู้สมัคร700กว่าทีมนะคะก็คัดเหลือ90ในรอบแรกแล้วจากรอบแรกก็คัดเหลือ40เพื่อจะมาทําชุดจริงแล้วก็ได้เข้าอบรมแล้วก็พัฒนาเรื่องผ้าดิบนะคะคือกว่าจะทาชุดจริงจากสเก็ตก็ต้องเป็นผ้าดิบก่อนคือเป็นผ้าสํารองค่ะเขาผ่านด่านนั้นมาได้ก็เห็นชุดจริงออกมาแล้วก็มีวันฟิตติ้ง แล้วเราก็ชื่นใจมากเมื่อเผลงานวันนี้มาอยู่บนนางแบบจริงตัดเย็บเสร็จออกมาจริงๆก็น้องๆทั้ง4 0ทมก็คือเก่งมากค่ะทำเอากรรมการก็หนักใจกันอยู่พอสมควรเลยค่ะแต่คนนี้ที่ได้ที่หนึ่งนี่คือคะแนนนาเพื่อนโด่งค่ะสําหรับพี่อาร์ตนะคะเอาส่วนตัวพี่อาร์ตก่อนละกันเนาะ,ะเพราะท่านอื่นอาจจะคิดไม่ตรงกันคือในความคิดพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตมองว่าเขาให้มุมมองใหม่ๆกับผ้าไหมไทยนะคะคือถ้าเราเห็นเนี่ยขอโทษนะคะับคือเก็นโชว์เดอะทีวแวร์ พวกเราอ่ะจะไม่เคยเห็นคนเอาผ้าไหมมาทําเป็นชุดว่ายน้ําแต่ในกรณีของเขาเนี่ยเขาคิดที่จะทําชุดนี้ขึ้นมาโดยการที่ปรับผ้าไหมแล้วก็ตัดเย็บลงไปอย่างประณีตซึ่งมันเป็นการวางลายให้ต่อเชื่อมกันด้วยนะคะทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนในการทํางานซึ่งต้องใช้ความอดทนสูงมากแล้วก็ท้าทายมากเพราะนั้นตรงนี้ได้คะแนนจากอาร์ตไปเยอะพอสมควรแล้วก็จุดเด่นมันไม่ได้มีแค่เรื่องของผ้าที่เอาผ้าไหมมาใช้ทํานะคะแต่การจัดวางลายกับองค์ประกอบแล้วมันทําให้รู้สึกว่า เราเห็นนางแบบแส่มารู้สึกว่ามันก็ได้หรอแล้วมันก็ได้จริงๆเราก็เดินออกมาเราก็ดูดีมากดูเป็นรันเวย์เมืองนอกกันเลยทีเดียว mm hmm. นะคะเป็นแบรนด์ดังได้เลยคือส่วนตัวพี่อาร์ดะพี่อาร์ตอยู่เบื้องหลังพี่อาร์ชื่นใจอยู่แล้วกับการเห็นยางดีไซเนอร์แต่เราอะ่ะก็อยากเห็นคนอื่นเขาชื่นชมยางดีไซเนอร์กันเยอะๆเช่นเดียวกัน,เ,กนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าพอคนไทยหยิบใช้ของใกล้ตัวมาทํางานแล้วทางานได้สวยขนาดนี้เลเวลมันทัดเทียมสากลมากอะ่ะมันสู้สากลนี่เลยเลวที่สำคัญคือพี่อาร์ แอบคิดด้วยซ้ำไปว่าหลายๆชุดเป็นรันเวย์เปิดเป็นแบรนด์ทำได้อย่างเต็มที่ถ้ามีคนสนับสนุนมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ดูอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะใครอยากสนใจซัพพอร์ตแบรนด์อยากเป็นสปอนเซอร์ให้แบรนด์เปิดแบรนด์ใหม่ๆแค่เป็นไทยดีไซเนอร์อาจจะยินดีกว่านี้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปีแรกที่ผมมาผมมาปอองปีแล้วะคะต,ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้ราง,ราง,รางวัลชมเชยมาแล้วก็ เอาตั้งแต่ปีที่แล้วะะมาบวกกับปีนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าโครงการเนี้ยไม่ได้ไม่ได้อยากให้เราแค่มาทําชุดสวยๆแต่อยากให้เราได้เรียนรู้กระบวนการทํางานในวงการแฟชั่นจริงๆแล้วก็วันนี้ก็หลังจากพายัตร่อ,รอให้ทดสอบให้ทําโน่นทำนี่เป็นการมันคือการทดลองทั้งหมดนะฮะไม่มีไม่มีสิ่งไหนเกิดขึ้นได้เลยก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ดีใจมากที่เป็นผู้ชนะ ของผมได้ได้อินสป r เรชันจากบ้านเรือนไทยแล้วก็การแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกเราก็รู้สึกว่าทำไมการแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยมันจะไม่อยู่ในความเป็นไทยไม่ได้ก็เลย Mix and Ma t c แแล้วก็บวกกับเทรนที่อยู่ในเทรนบุ๊กแล้วก็สีนะ,ะับแล้วก็เรารู้สึกว่าอยากทรีตผ้าไทยให้เป็นแค่ผ้าที่ทำได้ทุกอย่างไม่อยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ในกรอบคืออยากรู้สึกว่าทุกซิลูเอตเป็นไปได้ในผ้าไทยอะไรอย่างน้อยก็ได้ทุนในการ คืออยากมีแบรนด์อยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าอาจจะเอาผ้าไทยไปบวกหรือว่าพัฒนาต่ออะไรเงี้ยครัคือส่วนตัวเล็กๆกอ็อยากให้มหัดไทยนะคะหรือผู้ใหญ่ทางมหัดไทยทุกท่านและกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเอาผลงานของเด็กๆไปต่อยอดทําเป็นร้านเป็นแบบโมบายช็อปคือร้านที่เคลื่อนที่ไปได้ตามแต่ละหัวเมืองจังหวัดใดๆนะคะแล้วก็เอาผลงานเหล่านี้ไปทาเป็นเป็นมินิคอลเลกชันต่อยอดมาเช่นแบบนี้สวย คลอดมา5แบบแบบด้านสวยคลอดมา5แบบแล้วเราก็เอาอันนี้มาผลิตยอดจํานวนแบบน้อยๆแบบหนึ่งห้าตัว10ตัวแล้วก็ขายเพราะอัดเชื่อว่ามีคนหลายๆคนที่มีกําลังซื้อโอเคเข้าใจว่าผ้าเนี่ยต้นทุนผ้าไหมไทยเนาะต้นทุนค่อนข้างสูงแต่เราเชื่อว่ามีคนพร้อมสพอร์แต่เราควรจะกระจายแล้วก็อยากให้คือทางกรมการพัฒนาชนชนเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาอยากให้เขาพัฒนาต่อและอยากให้เขาทําต่อโดยการที่ เอาฝีมือของเด็กๆไปต่อทําเป็นร้านให้ได้อะไรเยงนี้นค่ะนอกจากจะพัฒนาแล้วยังขายได้อีกก็ยิ่งเลิศแล้วก็อยากให้โครงการดีๆแบบนี้มีต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีค่ะส่วนดิฉันเองอาจจะอยู่ไม่ถึงทุกๆปีแต่ก็จะพยายามมาช่วยให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าชอบและสนุนดีไซเนอร์ไทยมาตลอดค่ะก็สําหรับยังดีไซเนอร์ที่เข้ามาร่วมการประกวดในครั้งนี้ทั้ง700กว่าท่านนะคะแน่นอนว่าทุกการแข่งขันมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่วันนี้คุณได้ตัดสินใจสมัครมาแล้วทำมาแล้วผ่านด่านทุกอันมาแล้วแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วอย่างน้อยอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะว่าการที่เรารักและชอบในวงการแฟชาั่นและก็การทำงานในอุตสาหกรรมแฟชาั่นมันมีอนาคตค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะมีจุดบกพร่องเยอะกว่าเพื่อนก็อยากให้พัฒนากันต่อไปตั้งใจทำงานกันต่อไปทุกคนต่อไปอายุยังน้อยค่ะสู้ต่อค่ะ